สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android Alpha Acoustic รุ่น Go Series นะครับ อ่า สเปค ทู เค Ram หกร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core กับ Toyota Legender นะครับ Fortuner Legender อันนี้หลักการใช้งานก็ รถจะมีกล้องรอบคันนะครับ เมื่อตีไฟเลี้ยวซ้ายกล้องก็จะขึ้นนะครับ ตีไฟเลี้ยวขวา กล้องก็จะขึ้น อันนี้เราก็เลือกดูมุมกล้องนะครับ สามารถทัชสกรีนเลือกได้เลยนะครับ ที่จอ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลัง เนี่ยภาพก็มาเราก็ทัดดูได้เหมือนกันนะครับ ถ้ารถวิ่งไปมันจอก็ตัดไปหน้าปกตินะครับ นี้เราก็ดู YouTube ได้นะครับ เลือกดูว่าเราจะดูอะไรอย่างเงี้ย เราเลือกดูแผนที่ได้นะครับ นี่ เล่นพร้อมกันได้เลยนะครับ หรือจะแบ่งสองหน้าจอก็ได้ครับ กดตัวนี้แบ่งได้เลยเราขับไปเราก็ตีไฟ เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ นี่ เราก็ยังมี Equalizer นะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้
วันนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
ลิงก์พวงมาลัยอะไรก็ใช้งานได้ครบนะครับ
ที่เอื้อเฟื้อให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้นะครับโตโยต้าครับผม อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับดีใจมากที่แบบโตโยต้าเอื้อเฟื้อสถานที่พวกเราครับโชว์รูมของเรายินดีครับผม
อ่า ภาพทูเคความคมชัดสูงนะครับ สองพันคูณพันสองพิกเซลนะครับ
ครับผม แล้วทำไมต้องมาจัด
งานติด
โอ้ที่นี่เขาทำให้รายการเยอะครับ
ตั้ง ก็รับประกันสินค้าหนึ่งปีนะครับสนใจติดต่อได้ศูนย์เก้าสองหกหนึ่งห้า
เต็มหมดแล้วด้วย แล้วของใหม่เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารายการสนุกสนุกทั้งนั้น
สี่ห้าสี่ห้าศูนย์แปดสี่หกห้าสี่หกห้าหกหนึ่งช่างวัดนะครับ
ว่าโอ้โหรายการใหม่มาพวกเราก็หวั่นๆเหมือนกันไม่รู้ว่ารายการเราจะไปรอดหรือเปล่า หมายถึงรายการโจ๊กตัด
ขอบคุณครับ